สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกันในช่อง Pladrawstyle อีกแล้วนะคะ วันนี้ปาจะมาสอนทำปากกา Stylus นะ จะเป็นปากกานี้ ที่เขียนหน้าจอแล้วมันจะติดเป็นเส้นแบบสวยๆเล็กๆน่ารักอะ แต่ว่าคือปาจะมาสอนทำนะ คือมันมีวิธีเพื่อนๆ นี่ คือปากกา Stylus ที่ปาทำขึ้นเอง มันสามารถเขียนได้จริงๆนะ เดี๋ยวปาเทสให้ดูนะ
มันจะจัดๆนะ อันนี้เป็น ไปนี้ โอเคเห็นไหมน้องใช้ได้จริงๆนะเพื่อนๆ ปากกาคือแบบ ใช้ได้จริงๆ ไม่ได้ลอกเด้อ
มันจะเป็นตัวดูดกับหน้าจอเวลาตอนเราสัมผัสอะ มันจะเป็นแบบ เนี่ย ฟอยล์ขนมอะไรก็ได้นะ วันนี้ใช้ขนมอันนี้จ้ะ นี่ที่มันเป็นแบบฟอยล์อะ เพื่อนๆเข้าใจปะที่มันเป็นแบบ นี่ขาวๆเงี้ย เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ขาวๆเนี่ย คือพอเวลามันโดนหน้าจอเพื่อนๆ มันก็ จะแบบเหมือนปากกาเลยอะคือมันจะแบบอารมณ์แบบว่าเหมือน หัวปากกาตรงเนี้ยไปสัมผัสกับหน้าจอเลยอะจริงๆ คืออีฟอยล์ขาวๆอีตรงขาวๆเนี่ย พอเราไปโดนหน้าจอปุ๊บ มันก็จะเหมือนปากกาเลยเว้ย คือตอนแรกปาก็ตกใจอะ คือไปดูคลิปของพี่เขามาแล้วแบบ เอ้ย มันทำได้จริงเหรอวะ เขาจะหลอกเราเปล่าวะ ก็เลยเอามาลองทำดู แล้วก็แบบ ลองเขียนน่ะ เฮ้ย มันใช้ได้จริงๆอะ คืออันนี้นี่ทำน่ารักปะ <laughs> เดี๋ยวเทให้ดูนะ อันนี้หัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ หัวประมาณเนี้ย มันจะมีฟอยล์อยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละ อีตรงหัวตรงเนี้ยที่มันไปสัมผัสกับหน้าจออะ แล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนปากกาเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะจ๊ะ นี่ วิธีทำนะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ถุงขนมฟอยล์ที่มันจะมีฟอยล์ขาวๆเงี้ย อะไรก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆที่มันต้องมีฟอยล์สีขาวๆงี้เลย แล้วอันดับที่2อุปกรณ์ต่อไป กรรไกร อุปกรณ์ต่อไป กาวสองหน้า อุปกรณ์ต่อไป เทปใส เร็วไปปะ ขอโทษ อันนี้เป็นกระดาษที่เอาไว้ตกแต่งนะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยจ้า แล้วก็มีปากกานะจ๊ะ คือปากกาปาว่ามันฟุ้งฟิ้งดีว่ะ นั่นๆๆๆคือมันน่ารักดี ก็เลยแบบ จะเอาอันนี้มาลองทำดูนะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ ก็มาตัดขนมกัน แล้วก็ จะมากินขนมก่อน <laughs> พอ เดี๋ยวปากกาจะไม่เผ็ด เพื่อนก็ตัดเลย เอาเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เนี่ย ปึ้ง ได้ใช่ไหม ก็ตัดออกตรงกลางนะ ที่มันเป็นแข็งๆเราไม่เอา แล้วก็ทำความสะอาดนางนิดนึงด้วยกระดาษทิชชู่ โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม ฟอยล์สีขาวๆเนี่ยสำคัญมาก ปากกามา ให้เพื่อนๆนะ จับปากกาแล้วก็ เอาใส่เข้าอย่างนี้เลย เธอก็วนไปเลยนะ เห็นไหม จับ เอาเทปใส แปะไปก่อน ให้ติดกับปากกานะ เทปใส ติดกับปากกา ก็แปะ แล้วก็วนไปเลย โอเค วนวนวน ก็เอาเทปใสปิดอีกรอบนึง เทปใสแปะ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆ นี่นะ ตรงเนี้ยคือมันจะเป็นปากกา แล้วตรงเนี้ยมันเกินปากกาใช่ป่ะ ให้ตัดออก ตัดออก เห็นไหม หัว ให้เราพับทำให้มันเป็นแหลมๆทำให้มันเป็นแบบแหลมเลย หมุนไปหมุนให้มันเป็นแหลม ถึงมันไม่แหลมฉันก็จะทำให้มันแหลม นี่หมุนไปอย่างเงี้ย หมุนไป ก็ ใช้เทปใสช่วย พันมันไปก่อน หนึ่งรอบ นะ เพราะว่าฟอยล์ขนมมันจะลื่นเพื่อนๆก็แบบ ใช้ฟอยล์ช่วย ก็ฉันจะทำให้เธอแหลมให้ได้ แหลมให้ได้ฉันก็วนไป วนไปมันก็จะเริ่มแหลมแล้วนะ ขึ้นมานิดนึง ก็วนไปอีกเรื่อยๆเลย ไหม ใส่ลงไปอีก ฟึบ เราก็จับไว้ด้วย ให้มันแหลมๆ หมุนหมุนให้มันแหลมๆ ปาว่าได้แหละ อันนี้คือได้แหละ หัวได้แหละ มีความแบบ เป็นหัวแหลมๆนิดนึงเห็นปะ โอเค แล้วก็มาตกแต่ง อันนี้ ที่เราทำไว้ เราก็จะมาแปะ กาวสองหน้าลงไป ไม่ยากนะเพื่อนๆลองเอาไปทำดู ให้ลูกให้หลานเล่นได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ถ้าซื้อก็100 กว่าบาทอยู่ดี เพราะว่าลูกหลานมาเล่นแป๊บเดียวมันก็เบื่อเนี่ยเอาเนี้ยไปให้มันลองเล่นดูให้มันลองเขียนนะ ลองดูเพื่อนๆ นี่นะสีชมพู ก็แปะเข้าไป หมุน ม้วนม้วน ม้วนเข้าไป หมุนเข้าไป เธอ น้องเสร็จแล้ว เห็นน้องไหม น้องก็เป็นปากกา อันน้อยๆ นี่ มีหัว นี่ เป็นไง สวยกว่า ดูดีกว่า เนี่ย ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึง คือเหมือนกับว่าเราก็ต้อง ใช้ความคุ้นชินกับปากกา มันก็ต้องฝึกๆนะ มันอาจจะแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ที่ปาทำ อันนี้ที่ทำเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะเอาไปเทสให้เพื่อนๆดูนะว่ามันใช้ได้จริงเด้อ ไปจ้า
นี่นะคะเพื่อนๆปาก็จะมาเทสนะ โดยใช้ iBit นะ อันนี้ก็คือ ตัวปากกาสไตลัสนะ ปาเทสปา ตัวต่อไป อันนี้คือที่ปาลองทำนะ เห็นไหม ใช้ได้เหมือนกันนะ เอาจริง เหมือนกันเลย นี่ ฟอยล์เป็นเหตุสังเกตได้ ฟอยล์ขาวๆนี้นะจ๊ะ พอเรามันไปโดนกับหน้าจอเว้ย นะ เห็นปะ ต้องตกใจเสียงปานะ <laughs> ปาจะชอบตื่นเต้นมากอะไร ชึบชึบเนี่ย แค่แบบฟอยล์โดนหน้าจอมันก็แบบเป็นละ อันนี้เลยพระเอกของเราที่เราทำกันไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิ น้องยูนิคอร์น น่ารักฟุ้งฟิ้ง อย่าทำให้แม่เสียหน้านะลูก ไป โอ้ my god เธอ ฮัลโหล อันน่ะมาแล้ว มาจ้ะ จะนะ อันนี้เป็น แปรงอันนี้ โอเค เห็นไหม น้องใช้ได้จริงๆนะเพื่อนๆ ปากกาคือแบบ ใช้ได้จริงๆ ไม่ได้ลอกเด้อ